สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมาทำการเปรียบเทียบนะครับกับไมค์สองตัวด้วยกันนะครับกับตัวแรกครับตัวนี้คือ Blue Ember นะครับซึ่งสิ่งที่เขาแถมมาให้เรานะครับก็คือ Shock Mount นะครับและตัวที่สองนะครับ Aston Element Bundle นะครับสิ่งที่เขาแถมให้มานะครับคือ Shock Mount แล้วก็ Pop Filter ครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปเริ่มกันเลยจ้า โอเคครับทุกคนเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะจ๊ะก็มาจากไมค์ Blue Ember นะครับซึ่งนะครับมันมีความเหมือนกันนะครับระหว่าง Blue Ember กับ Aston Element Bundle ดังต่อไปนี้นะจ๊ะหนึ่งนะครับ Make in China จ้าซึ่งนะครับเป็นการ โอ อี เอ็ม นะจ๊ะนั่นก็คือนะครับบริษัทในต่างประเทศนะครับเขาก็จะมาติดต่อโรงงานที่ประเทศจีนนะครับจากนั้นนะครับก็จ้างให้ผลิตแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกนะครับซึ่งนะครับก็จะมาตรฐานก็อยู่ตามของ Blue แล้วก็ของ Aston นะครับดังนั้นคุณไม่ต้องกลัวนะครับว่าเฮ้ยเบี้ยนของ Made in China ไม่ดีหรือเปล่าถ้าเกิดนะครับเขาอยู่ภายใต้การบริษัทดังๆอ่ะมันดี iPhone เห็นไหมขายทั่วโลกก็ผลิตจีนนะครับดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะครับว่าเฮ้ยของมันจะไม่ดีนะครับแล้วก็มีภาคการรับเสียงแบบ cardioid ก็คือรับเฉพาะด้านหน้าด้านเดียวรวมถึงจำเป็นที่ต้องใช้ไฟ Phantom สี่สิบแปด โวลต์ในการเลี้ยงนะครับและก็เป็นรูปแบบการรับแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับก็คือไอช่องตรงนี้นะครับมันจะต้องใช้ เอ็กซ์ แอล อาร์ ไม่ใช่ ยู เอส บี นะครับแล้วก็มีความสามารถในการรับเสียงได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ดี บี แล้วก็มีข้อเสียที่มันเหมือนกันข้อหนึ่งนะจ๊ะนั่นก็คือการ plosive ไม่ดีนะครับทั้งสองตัวการเสียง plosive ไม่ดีนะครับเสียง plosive เป็นยังไงล่ะครับอ่ะอย่างเช่นคำว่าตัว P หรือสระอูเงี้ยอ่ะพ่อพูดพี่พ่อพูดพี่ one two one two เห็นไหมครับว่ามันจะกันไม่ค่อยดีดังนั้นนะครับก็จำเป็นนะครับถ้าเกิดคุณวางไว้ด้านหน้านะบางทีอาจจะต้องมี pop filter นะครับแต่นะครับถ้าเกิดคุณวางไว้อยู่เงี้ยพ่อพูดพี่พ่อพูดพี่พ่อพูดพี่เห็นไหมมันก็จะไม่โดนนะเพราะเสียงออกไปด้านนี้นะครับแต่ถ้าเกิดวางด้านหน้าบางครั้งเนี่ยเฮ้ยมันก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องมี pop filter หรืออะไรนะครับหรือถ้าเกิดคุณวางไว้ห่างมากๆเนี่ยเออก็ไอตัว plosive มันก็ถ้าเกิดมันไปไม่ถึงก็ได้นะโอเคครับอันนี้นะครับก็คือเสียงนะครับของไมค์ Blue Ember นะครับเดี๋ยวพี่นะครับจะให้ดูนะครับเสียงของไมค์ Aston Element Bundle ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับรวมถึงจะบอกความแตกต่างของไมค์ทั้งสองตัวนี้ครับโอเคครับไปเริ่มกันเลยจากกับ Aston Element Bundle จ้าโอเคครับทุกคนเสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็มาจากไมค์ Aston Element Bundle นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาแถม Pop Filter มาด้วยนะจ๊ะก็มันกันไม่ดีเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวให้ดูนะครับเสียง plosive ที่ท่านพูดแบบนี้พ่อพูดพี่พ่อพูดพี่พ่อพูดพี่แต่ถ้าเรามี Pop Filter นะครับพ่อพูดพี่พ่อพูดพี่พ่อพูดพี่เห็นไหมครับมันก็จะมีการกันไปได้มากขึ้นนะครับคราวนี้นะครับเรามาดูความแตกต่างนะครับความแตกต่างนะครับเออที่มันถือว่าเป็นข้อเด่นของตัวนี้นะครับ Aston Element Bundle นั่นก็คือนะครับได้รับการรับรองจากสถาบัน เอ็น ที ไอ นะครับซึ่งเป็นสถาบันที่เกี่ยวกับเฮ้ยเรื่องของการบันทึกเสียงนะครับเขานะครับให้การยอมรับนะครับว่าไมค์ตัวนี้นะครับมีค่า noise นะครับที่ต่ำที่สุดในโลกนะครับตอนนี้อยู่ที่ สามจุดแปด ดี บี นะครับก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไมค์ทุกตัวนะจ๊ะมันจะมี noise ในตัวนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณเร่งมาก ไปนะครับ ตรง gain เนี่ยมันจะมีเสียงซ่าๆอะไรออกมานะครับ เพราะว่ามันเป็นเสียงจากไอ้เนี่ยไมค์นะครับ ดังนั้นเนี่ย ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เบาน้อยที่สุดนะครับ gain น้อยที่สุดนะครับ อยู่ที่ สามจุดแปด ดี บี นะครับ ยังไม่มีตัวไหนนะครับ ดังกว่านี้นะครับ ก็อู้ ครั้งสุดท้ายที่เจอเห็นลึกจะโหลดมั้งโหลด แปด ดี บี เองนะนะครับ อันนี้ก็ สามจุดแปด นะครับ โอ้โห นะครับ ก็ได้ความเบามากขึ้นนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะจ๊ะ เวลาบันทึกอ่ะ ก็ plosive กันไม่ดีนะจ๊ะ อย่าลืมเอามี pop filter ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ นะครับ ย่านการรับเสียงนะครับ อ่า ย่านการรับเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ จนถึง สองหมื่น นะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าหูเราอ่ะสามารถได้ยินนะครับ เสียงที่ ยี่สิบ นะครับ จนถึง สองหมื่น เค เฮิรตซ์ นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ มันอยู่ที่ สามสิบแปด จนถึง สองหมื่น เค เฮิรตซ์ นะครับ ซึ่งถามว่าถ้าเกิดในเรื่องการบันทึกเสียงเนี่ย เสียงพูดนะ ไม่มีความต่างครับ เพราะว่าถ้าเกิดใครทำงานด้านการบันทึกเสียงพูดนะ ในเรื่องของเสียงพูดเนี่ย หรืองานพากย์เราไม่จะตัดที่ ห้าสิบ หรือ เจ็ดสิบห้า หรือ แปดสิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นย่านอะไรที่มันแบบน้อยอะไรมากเกินไปนะครับ มันจะมีเสียงหึ่งหึ่งอะไรมากเกินไปนะครับ เรา เราตัดอยู่แล้วนะครับ เราตัดอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดในเรื่องการร้องเนี่ย ก็จะตัดประมาณสักร้อยถึงร้อยห้าสิบนะครับ ตัดออกไป เพราะว่านะครับ เวลาที่เราร้องเนี่ย ไอ้ย่านที่ร้อยถึงร้อยห้าสิบอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันจะมีย่านของเสียงเบสกระเดื่องปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ยครับ เลยเสียงเบสบึ้ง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 เนี่ยมา เขาก็จะตัดอยู่แล้วครับ อี คิว ตัดอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยในเรื่องการใช้ในการพูดนะ ไม่มีปัญหานะครับ สองตัวนี้เหมือนกันไม่มีปัญหา แต่นะครับ ถ้าเกิดใครจะบันทึกกระเดื่องหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ไอ้ตัวนี้ดีกว่านะครับ เพราะย่านไอ้ต่ำกว่ายี่ ไอ้พวก ยี่สิบ เนี้ยมันจำเป็นนะครับ ในการที่แบบเฮ้ยต้องมีความไม่แน่นๆนะครับ แต่นะครับ ถ้าเกิดในเรื่องการร้องหรืออัดเสียงกีตาร์เงี้ยเออไม่ต่างกันนะครับ นะครับ หรือว่าคุณอัดเสียงฟุตหรือเสียงขลุ่ยนะครับ ไอ้สองตัวนี้ไม่ต่างกันหรอกนะครับ ก็นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการอัดกระเดื่องไอ้ต้องไอ้ตัวนี้นะ เพราะว่ามันรับย่านต่ำได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ต่างกันอีกเรื่องนึงก็คือครับในเรื่องของของแถมเนาะ เออตอนนี้ก็มี pop filter ก็จะพร้อมกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้ กัน กันไม่ค่อยดีพอๆกันแหละไอ้สองตัวนี้ก็ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็ในเรื่องราคาต่างกันก็เกือบ สองพัน อ่ะ พันกว่าๆเกือบ สองพัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับความแตกต่างของทั้งสองตัวนี้ครับ ก็ถือว่าทำได้ดีก็ลองไปตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ พี่อันทำมาเป็นข้อมูลนะครับ เผื่อว่าให้ใครจะสนใจไมค์สองตัวนี้ เออ คุณก็ลอง ลองไปดูนะครับ หรือว่า เออ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ร้านให้แล้วกันนะครับ ใครสนใจก็คุณก็ไปคุยติดต่อกับร้านเขาเองนะครับ พี่อันไม่ได้ขายนะครับ พี่อันเอาซื้อมาใช้นะครับ ว่าเฮ้ย โอเค สองตัวนี้มันใช้ดีนะครับ ก็เลยเอามาลองรีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับ พี่อันก็จบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ รวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่อันนะครับ มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ หรือสามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องพี่อันได้ครับ โอเคครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ